สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรอง Manchester United นะฮะให้กดติดตามกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับ โอเคนะครับมากันเรื่องราวเรื่องแรกนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ เกมระหว่างท็อตแนมฮอทสเปอร์นะครับพบกับ Manchester United นะฮะเราก็จะมาพรีวิวกันนะครับ การพรีวิวนะครับก็จะบอกในเรื่องราวการแข่งขันด้วยนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่านะ สำหรับเกมวันนี้นะครับจะเตะในคืนวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนะครับ 2020 นะครับ เวลาตามประเทศไทยเนี่ยก็ 02:15 น.นะครับก็คือคืนวันศุกร์นะครับเข้าเช้าวันเสาร์ นะฮะก็เป็นว่าวันศุกร์ปุ๊บถ้าใครจะรอดูเนี่ยก็อย่านอนแล้วกันนั่งให้มันถึง 2:00 นะครับก็ได้ดูอย่างแน่นอนนะครับ คู่แข่งครับเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมสเปอร์พบกับ Manchester United นะครับ เตะในบ้านของสเปอร์นะครับท็อตแนมฮอทสเปอร์สเตเดียมนะครับถ่ายทอดสด ถ้าดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็ True นะครับส่วนใครจะดูแบบออนไลน์ก็ ต้องพึ่งตัวเองแล้วครับในเรื่องนั้นนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับอย่างท็อตแนมฮอทสเปอร์ผมก็ขออนุญาตแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะสเปอร์เนี่ยนะครับจะได้ตัวหลักกลับมาอย่างแฮร์รี่เคนซอนเฮืองมินนะครับแต่ว่าไม่มีเดลี่อาลีนะครับที่เราทราบกันว่าโดนแบนไปนะครับเนื่องจากว่าไปทำดราม่ามาก่อนหน้านั้นซึ่งทุกคนน่าจะได้ติดตามข่าวกันอยู่นะครับว่าเดลี่อาลีโดนอะไรนะครับ นอกจากนี้ แนวรับดาวรุ่งตัวเก่งอย่างทันกังก้าก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนั้นไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรนะครับแต่คือตอนนี้พวกเขาเนี่ยได้หัวหอกตัวเก่งกลับมาได้แนวรุกตัวเก่งกลับมาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจัดเต็มกันได้ ผู้เล่น 11 ตัวจริงคาดการณ์นะครับของท็อตแนมฮอทสเปอร์เนี่ยก็จะมีฮูโกยอริสเป็นผู้รักษาประตูแนวรับเป็นเดวิสเป็นอันเดเวเรลซานเชสโอริเยนะครับนี่คือบรรดาแนวรับนะฮะ ส่วนกองกลางครับสเปอร์เนี่ยจะมีไดเออร์แฮร์รี่วิงส์โลเซลโซนะครับแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะเป็นซอนเฮืองมินนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนรวมทั้งเบิร์กไวด้วยนะครับเป็น3ประสานในแดนหน้าดูแล้วเนี่ยระบบมันน่าจะมาในระบบ 4-3 นะครับนะนี่คือแผนของทางท็อตแนมสเปอร์ที่น่าจะใช้พบกับ Manchester United ในเกมนัดนี้นะครับ ส่วนแมนยูเรานะครับแมนยูเราความพร้อมออกมาอย่างไรกันบ้างสภาพทีมโดยรวมเนี่ยถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับแต่ว่าจากบทสัมภาษณ์ของโซชาล่าสุดโซชาออกมาพูดว่าฟิลโจนกับอักเซลโตนเซเบ้เนี่ยน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนัดนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีอาการบาดเจ็บหนักหนา แค่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของมาคาแรชฟอร์ดรวมทั้งพาวบาที่มีอาการบาดเจ็บไปนานเนี่ยนะครับตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วแล้วก็มีความกระหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า ทั้งคู่จะพร้อมลงสนามหรือไม่นะครับหรือว่าต้องมีการแบ่ง ในเรื่องของโอกาสการลงสนามหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงครับต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการจัดทัพนะฮะแถมทั้งโอเลกุนนาโซชาเนี่ยยังได้กล่าวนะครับว่าการพบกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากครับนี่คือแมตช์สำคัญแมตช์หนึ่งในลีกเลยก็ว่าได้ครับเป็นแมตช์ใหญ่จริงๆนะฮะ แล้วก็เรื่องของสภาพทีมโดยรวมนะครับโซชาบอกว่าก่อนหน้านั้นเราเคยได้มีการแบ่งทีมกัน 11-11 ประมาณสัก 2-3 เกมได้นะครับที่เราได้เห็นภาพกันก่อนหน้านั้นนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อม แล้วก็ยังมีการเชิญเวสต์บอมเนี่ยมาร่วมในเรื่องของการอุ่นเครื่องกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสภาพทีมตอนนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากแล้วก็ตอนนี้นักเตะทุกคนก็ฟิตแบบเต็มร้อยแล้วก็พร้อมลุยแบบจริงจังอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันกันในวันศุกร์นะฮะ โอเคนี่คือ เรื่องราวของทางโอเลกุนนาโซชาที่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ความพร้อมต่างๆนะครับทีนี้ 11 ตัวผู้เล่นคาดการณ์นะครับที่ผมไปดูจากหลายๆสื่อออกมาเนี่ยนะครับ นะแต่ละสื่อให้เหตุผลไม่เหมือนกันคาดการณ์ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสื่อหนึ่งด้วยแต่ว่าเอาที่ผมเห็นบ่อยๆหรือว่าเห็นเยอะที่สุดเนี่ยในตอนนี้ก็คือ 11 ตัวจริงประมาณนี้ครับว่ามีดาบิด เดกามีลุคชอมีแม็กไวร์มีลินเดเลิฟวันบิซาก้านะครับเป็น4แนวรับกองกลางเป็นแม็กโทมินีบ็อกบาเป็นบรูโน่นะครับเป็นกลาง3คนแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะเป็นแรดฟอร์ดมาร์ซิยาลกรีนวูดนะครับหรือว่าตัวรุกแล้วกัน3คนนี้นะครับที่น่าจะลงพร้อมกันซึ่ง มันสามารถเล่นในระบบ 4-3 ก็ได้แต่ผมดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมา 4-2-3-1 โดยเอาบ็อกบายืนคู่กับแม็กโทนะครับแล้วก็บรูโน่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะ แรดฟอร์ดอาจจะเป็นด้านซ้ายนั่นแหละนะครับถูกแล้วนะฮะกรีนวูดก็เป็นด้านขวามาร์ซิยาลก็เป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันบางทีอาจจะโยกมาเป็น 4-3 ก็ได้นะครับโดยผลักดันบ็อกบาขึ้นมาเป็นกลางซ้ายบรูโน่เป็นกลางขวาแม็กโทเป็นมิดฟิลด์เชิงรับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะต้องรอดูกันเพราะว่ามัน สลับปรับเปลี่ยนนิดเดียวเองนะครับ 4-2-3-1 กับ 4-3 เนี่ยนะครับนิดเดียวนะฮะก็รอดูในเรื่องของการยืดหยุ่นของแผนระหว่างทำการแข่งขันนะฮะ สถิติอื่นๆนะครับที่เอามาฝากกันครับ5นัดหลังนะครับแมนยูชนะ4เสมอ1แพ้0นะครับส่วนท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับ ชนะ0เสมอ1แพ้4นะครับถือว่าผลงานไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ถ้ารวมกันทุกรายการนะ5นัดหลังของทั้งคู่นะครับ Head to Head ที่เจอกันมานะครับทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับสเปอร์เนี่ยชนะมา1เสมอ0แมนยูชนะมา4ด้วยกันนะครับ แถมทั้งสถิติอื่นๆที่น่าสนใจครับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยยิงประตูในบ้านได้เพียงแค่17ประตู จาก 21 เกมในทุกรายการซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเก็บได้เพียงแค่1 clean sheet จาก 10 เกมในบ้านหลังสุดด้วยนะครับ 20 จาก 45 ประตูในลีกเนี่ยสเปอร์ทำได้ในฤดูกาลนี้มาจากผู้เล่นเพียงแค่ 2 รายเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากแฮร์รี่เคน 11 ประตูซอนเฮงเมน 9 ลูกด้วยนะฮะซึ่งทั้งคู่กลับมาแล้วครับซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราทำการแข่งขันเนี่ยแฮร์รี่เคนก็มีอาการบาดเจ็บมันก็อาจจะเป็นการ drop down สเปอร์ลงไปอีกแต่ว่าตอนเนี้ย คือหัวหอกคนสำคัญกลับมาแนวรุกคนสำคัญกลับมาเนี่ยโอ้โหเป็นการแบบว่าจัดเต็มใส่แมนยูได้อย่างแน่นอนครับเพราะงั้นเราเจอศึกหนักนะแล้วก็ส่วนใหญ่ประตูที่สเปอร์ได้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปครับมาจากแฮร์รี่เคนแล้วก็ซอนฮึงมินด้วย นะครับแล้วก็สถิติอื่นๆครับแมนยูเองเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ออกไปเยือนคู่แข่งมาแล้ว5นัดติดต่อกันชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้0ด้วยกันนะครับแล้วก็5นัดหลังสุดที่แมนยูชนะในลีกเนี่ยพวกเขาไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับแถมยิงได้เฉลี่ยเกมละ 2.6 ประตูอีกด้วยนะครับนะนี่คือเป็นเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับ Manchester United เนี่ยมักจะทำได้ดีในการพบกับทีมใหญ่ในช่วงฤดูกาลนี้ด้วยครับด้วยการเอาชนะซิตี้ด้วยการเอาชนะ chelsea เลสเตอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ นี่คือตัวอย่างนะครับและสถิติสุดท้ายครับแรดฟอร์ดต้องการอีกประตูเดียวครับที่จะสามารถทำสถิติยิงได้ถึง 20 ลูกในทุกรายการเป็นครั้งแรกในชีวิตการค้าแข่งของเขาอีกด้วยนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจเอามาฝากกันนะครับโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของการพรีวิวนะครับเอามาฝากกันก็โดยรวมประมาณนี้แฟนผีอย่าลืมติดตามรับชมกันนะฮะ ตี 2:15 นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนครับลอง วิเคราะห์แล้วก็ลองที่จะคาดการณ์เกี่ยวกับผลการแข่งขันออกมาดูครับว่าทีมไหนจะชนะแมนยูจะชนะเท่าไหร่สเปอร์ชนะเท่าไหร่หรือว่าจะเสมอเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ ลองคอมเมนต์มาว่าใครเป็นคนทำประตูนะครับมาร่วมสนุกกันหน่อยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับทีนี้ อย่างที่ผมเกริ่นกันเอาไว้ครับว่าบางสื่อมันมีการคาดการณ์ระบบการเล่นไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่จะคาดการณ์มาว่า 4-2-3-1 แต่ทีนี้นะครับผมจะให้ดู แผนอีกแผนหนึ่งเป็นระบบหลัง3นะครับ หลัง3เนี่ยคือถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยเรา จะเห็นได้ว่าโซชามักจะใช้แผนการเล่น 3-5-2 หรือว่าหลัง3เนี่ยคือใช้บ่อยมากในเกมพบกับ ทีมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเกมใหญ่ๆโซชามักจะใช้ทีนี้เรามาดูกันครับจากทีบูน่าแต่ว่าทีบูน่าเนี่ยเขาไปเอามาจากมิเชลคอกนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ The Atlantic ด้วยก็จัดตามนี้ครับ 3-4-2-1 นะครับหรือว่าพูดโดยรวมเนี่ยมันก็อยู่ที่ 3-5-2 นะครับแต่ว่า 3-4-2-1 เนี่ยเขาแยกมาให้นะฮะ หลัง 3 คนนะครับจะเป็นลุคชอนะครับเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายซึ่งเราได้เห็นบ่อยแล้วแหละว่าลุคชอเล่นได้นะครับแล้วก็แม็กไวร์เป็นเซนเตอร์ตัวตรงกลาง ลินเดเลิฟเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับส่วน 4 กองกลางเนี่ยนะครับนะเยื้องขึ้นมาจากแนวรับเนี่ยก็จะเป็นเดนิเอลเจมเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายสำหรับวิงแบ็กด้านขวาเนี่ยเป็นอารอนวันวิซาก้านะครับแล้วก็เราจะได้เห็นว่ามีบ็อกบาร์จับคู่กับแม็กโทมินีส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะเป็นบรูโน่นะครับแล้วก็กองหน้าคู่กันเนี่ยจะเป็นแรดฟอร์ดกับอองโตนี่มาร์เซียลนะครับนี่คือแผนที่น่าจะเกิดขึ้นที่ผมมองว่ามันต้องออกมา2แผนนี้แหละก็คือ 3-5-2 กับ 4-2-3-1 ตามปกตินะครับแล้วก็น่าจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ส่วนใหญ่อะ คนจะโฟกัสไปที่กองกลางตัวตรงกลาง3คนนะครับก็คือเนี่ย3คนเนี้ย จะเลือกใครนะครับคือบางสื่อบอกว่าเฟร็ดนะครับเฟร็ดแทนบ็อกบาร์ยืนคู่กับแม็กโทนะครับแต่บูโน่เนี่ยคือไม่เอาออกอยู่แล้วแหละเพราะบูโน่เนี่ยยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตำแหน่งคู่กันเนี่ยยืนคู่กันเนี่ยจะเป็นใครเนี่ยคือตอนนี้หลายๆสื่อวิเคราะห์ไม่เหมือนกันครับสื่อใหญ่ก็บอกว่าบางทีก็อาจจะเป็นเฟร็ดยืนคู่กับบล็อกบาร์หรือแม็กโทมินี จะเป็นเฟร็ดหรืออาจจะเป็นมาติดหรือเปล่านะครับคือมันตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันเลือกได้หมดครับตอนนี้ผมคิดว่าใครก็ดีนะฮะแต่ว่าถ้าเอาจากหลายๆสื่อส่วนใหญ่เขาบอกว่าน่าจะเป็นแม็กโทมินีบรูโน่แล้วก็บ็อกบาร์นั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับว่าระบบการเล่นอย่างที่แฟนผีคิดเห็นเนี่ย จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรในมุมมองของแฟนผีนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องราวอื่นๆกันหน่อยนะครับ ทีนี้บทสัมภาษณ์ของทางเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเนี่ยอดีตผู้รักษาประตูของทางแมนยูนะฮะก็หวังว่าทีมเก่าเนี่ยจะออกสตาร์ทได้ดีหลังจากที่กลับมาแข่งขันกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือความหวังของเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะฮะเขาก็อยากเห็นทีมเก่าเนี่ยไปได้ดีนะครับไปได้ดีแบบเรื่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ทำได้ดีแล้วแต่ว่ามันก็มีการชะงักการแข่งขันกันไปนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาก็อยากให้รักษามาตรฐานของพวกเขาต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับแองเคิลโกเมสครับ โอเลกุนนาโซชาครับก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับแองเคิลโกเมสไว้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็อยู่ที่ตัวนักเตะเนี่ยนะครับว่าจะตกลงอย่างไรนะครับซึ่งดูจากมุมมองของทางโซชาที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยรู้สึกว่าเขามั่นใจว่าแองเคิลโกเมสเนี่ยน่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ถ้าเรื่องไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ก็ต้องรอดูกันนะครับในเรื่องนั้นนะฮะ แล้วก็เรื่องราวของยูโรปาลีกครับล่าสุดยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งนะครับในวันที่5สิงหาคมนะฮะแล้วก็ตั้งแต่รอบ8ทีมจนถึงนัดชิงชนะเลิศจะแข่งขันที่เยอรมันด้วยนะครับนี่คือการยืนยันจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่านะฮะที่มีการออกมายืนยันโปรแกรมการแข่งขันนะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องราวของแคมเมรอน บอสวิกแจ็กสันนะครับก็ยังจำกันได้ไหมครับนักเตะรายนี้ที่โดนดันขึ้นมาในยุคของลุยฟานกาวนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ตอนนี้ทางสโมสรเตรียมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมแล้วนะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้คือปล่อยรอบนี้ไม่ได้แบบว่าปล่อยยืมตัวนะคือปล่อยไปเลยครับ ปล่อยแบบขาดไปเลยครับส่วนจะไปอยู่ทีมไหนก็ต้องรอดูกันนะครับเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ฮะ ก็น่าจะจำกันได้นะ ที่โดนดันขึ้นมานะครับ รุ่นๆกันก็ไปหมดแล้วนะครับสำหรับแคมเมรอน บอสวิกแจ็กสันเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับที่แมนยูเตรียมปล่อยออกจากทีมในช่วงสิ้นเดือนนี้ครับก็คือดีออนแม็กกี้นะครับที่สัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็แมนยูก็ไม่น่าจะต่อด้วยแล้วก็ปล่อยไปนะครับส่วนจะไปทีมไหนก็ รอดูเช่นเดียวกันนะครับเห็นว่ามีหลายทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพในลีกสเปนในลีกโปรตุเกสก็มีการเข้ามาพูดคุยแล้วด้วยนะครับเกี่ยวกับการดึงดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทัพนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับอัสซูฟาตีครับเอามาฝากกันครับนี่คือบทวิเคราะห์จากเจอโรมบาลาเก้ครับซึ่งเป็นกูรูชื่อดังของวงการฟุตบอลสเปนนะเขามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไม่เคยทำข้อเสนอกับอัสซูฟาตีเลยฮะ ตัวแทนของอัสซูฟาตีอย่างจอสเมนเดสเองก็ได้มีการเข้าไปสอบถามกับทางบาร์ซ่าแล้วก่อนที่มันจะเกิดเรื่องของโควิด -19 ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่ดาวรุ่งรายนี้จะย้ายออกจากทีมซึ่งแน่นอนครับว่าบาร์ซ่าตอบชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะว่าแมนยูก็ ไม่ได้ให้ความสนใจข่าวที่ออกมาก็อาจจะเป็นการเล่นข่าวก็สิบข่าวลือไปเองก็ได้นะครับหรือมันก็เชื่อถือได้แบบนั้นก็ได้เพราะว่าสื่อใหญ่ๆมันก็เล่นมาเหมือนกันอย่างเดอะไทม์ก็บอกว่าแมนยูก็จริงจังแต่ว่ายื่นไปแล้วบาร์ซ่าไม่เล่นด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นต่อไปครับก็เป็นนักข่าวของ Time Sport อย่างพอลเฮิร์ตนะครับที่เป็นนักข่าวที่มักจะเล่นข่าวของฝั่ง Manchester United แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยกำลังเฝ้าติดตามแนวรับของบียาร์เรอัลอย่างพอล ตอเรสนะฮะซึ่งแนวรับรายนี้เป็นที่สนใจของทางอาร์เซนอลด้วยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้เหตุผลว่าคือตอนนี้ตัวเลือกมันก็มีเยอะแหละในตำแหน่งเซนเตอร์แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บอย่างเอริกบายี่ฟิลโจนไอเซลตวนเซเบ้อย่างเงี้ยนะครับได้รับบาดเจ็บบ่อยมากคริสมอลลิงก็น่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรโฮเองก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะมีการติดตามหรือว่าให้ความสนใจ แนวรับเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าดึงเข้ามาเพิ่มเติมนั่นแหละแล้วก็เปาตอเรสอาจจะอยู่ในลิสต์รายชื่อก็ได้ นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปครับเรื่องราวต่อมาเนี่ยนะฮะก็เป็นข่าว gossip กันออกมาจากคอริเรเดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจทางอุนแดนะครับแนวรุกของทางโรม่าซึ่ง ทางแมนยูเนี่ยมองว่าอุนแดนเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดพวกเขาพลาดการได้ตัวจาดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ 2 นะ ที่แมนยูให้ความสนใจก่อนหน้านั้นน่ะแมนยูก็มีการมองเฟเดริโกเคียซ่าไว้ด้วยของทางฟิออนะครับแล้วก็อุนแดก็เข้ามาเพิ่มเติมกันไปนะครับเป็นทางเลือกเพิ่มเติม แล้วก็เชื่อกันว่าค่าตัวไม่แพงด้วยครับนะสำหรับนักเตะรายนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับเบนนัสเซอร์นะครับกองกลางของทางเอซีมิลานที่ไม่กี่วันก่อนเนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมายืนยันครับว่าเขายังมีความสุขดีกับทางเอซีมิลานแล้วก็เขาไม่ต้องการย้ายไปไหนนะครับเขาต้องการโฟกัสอยู่ที่นี่ณปัจจุบันนี้เขาก็ยังต้องการโฟกัสอยู่ที่นี่ นะฮะโดยรวมก็คือแฮปปี้กับ AC นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการย้ายทีมก็สยบข่าวลือการย้ายไปได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจโดยรวมที่ผมสรุปมาให้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนยูกลับมาเตะแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายๆคู่ก็กลับมาเตะเช่นเดียวกันหลายๆลีกด้วยนะครับก็ขอให้รับชมฟุตบอลอย่างสนุกสนานกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ